มาติดตามผล งานของคุณพ่อแผนนะครับเพิ่นที่หว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ในแปลงนะครับเนาะหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ในแปลงนะครับ ผมที่ทำเป็นคลิปให้พี่น้องในเบื้องนะครับ ช่วงนี้อายุที่หว่านลงไปในแปลงได้ประมาณ5 มือเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ5 มือได้พี่น้องเด้อโฟกัสบอเริ่มขึ้นมานะครับนี่แม่นยาเบิดนะครับ
แม่นยาหมดนี่
นี่ครับ
นวลอุบ
ครับ นี่อายุได้5 วันนะครับพอเมล็ดคุณพ่อเพิ่นก็เฮ็ดในเบื้องแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ก็คือเฮ็ดตามขั้นตอนเพิ่นบอกนั่นแหละครับนี่มุมหนึ่งครับเดี๋ยวขอยับจังหน่อย นะครับ ก็คือรองพื้นโดยฝุ่นขี้ไก่นะครับแล้วก็ โรยด้วยพวกแป้งฝุ่นหรือยาฆ่าแมลงนะครับเนาะ
แม่นครับ
แป้งต่างๆที่กำจัดหมดนะครับ
กาแมลงเพราะว่าบ่อยมันครับ เมล็ดหญ้านี้
นี่แม่นเบิดนะครับจะเกิด กับบ่อยากยำเข้าไปในแปลงนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลักษณะลำต้นผมที่ไทยเบิ่งอีกเทียหนึงนะครับ
นี่มันก็ได้5 วัน
5 วันเด้อพี่น้องนะ ที่พ่อแผนเพิ่นวานไว้ชิบก่อน
บ่ถึงอาทิตย์บ่ถึงเดือนหรอก
ครับผมก็จะมาติดตามผลงานเรื่อยๆนี่แม่นเบิดนะครับ นี่นะครับนี่ห่วงแรกนะครับ ก่อนจะมาเป็นหญ้า งามๆในแปลงแบบนี้นะครับ นี่ครับตอนผมมาถ่ายแปลงก็ยังบ่อนยาวนะพอเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ซัดขึ้นท่วมมันเพิ่นปลูกทุเรียนนะครับบ่เห็นต้นทุเรียนแล้วนะครับ ฮะนี่5 วันนะพอเนาะ
5 วัน
ช่วงนี้ก็เฮาบ่ได้ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเคมีนะครับเนาะ
ยังครับยัง
ประมาณอีก
สักอาทิตย์
อาทิตย์ขึ้นซ้ำนี่เนาะพอเนาะ
ประมาณ2 ข้อมือ
2 ข้อมือขึ้นประมาณ2 ข้อมือนะครับ
ปุ๋ยออย
ปุ๋ยจังสีอ้อย นี่ห่วงแรกนะครับต่อไปมาเบื้องต้นชัดๆผมสิถ่ายเบิ่งครับมาเบิ่งกันชัดเจนโฟกัสบ่ครับบ่ทันถึงอาทิตย์นะครับ5 มือครับพี่น้องเห็นในมือผมบ่ครับนี่ต้นอ่อนเพิ่นนะครับ5 วันรากก็ประมาณนี้แหละครับนี่ ลำต้นยังสิเป็นสีม่วงนะครับพี่น้องลำต้นสีม่วงนะครับขึ้นใบจะเขียวอยู่ ลำต้นสีม่วงใบเลี้ยวเขียวนะครับแต่เมื่อโตขึ้นนะครับจะขาวเองนะครับเป็นจินนี่ขาวนะครับตัวนี้มันจินนี่สีม่วงนะครับ
กินบ่มาซะ
จินนี่ บอมมาซ่านะครับนี่แม่นเบิดครับนี่ต้นอ่อนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ได้ผลคักขนาดครับของคุณพ่อเพิ่น หญ้ากับบ่มีเลยครับผมบ่ค่อยมีวัชพืชอย่างอื่นมีแต่ต้นหญ้าอย่างเด่นชัดเลยนะครับแม่นเบิดนะครับนี่ เพื่อพี่น้อง เอาไปว่านนะครับจะได้ฮู้ว่าอันใดหญ้าเอาอันใดหญ้าถิ่มเนาะพ่อเนาะ <laughs> จะได้หู้นะครับเลยพามาเบิ้งนี่ห่วงแรกนะครับ ต้นเพิ่นจะเป็นสีม่วงนะครับนี่รากขาวสีม่วงนะครับ
เป็นขั้นตอนไป
แล้วก็ใบเรียวเขียวนะครับใบเรียวเขียวนะครับต้นสีม่วงนะพี่น้องเด้อ เอานี่ห่วงแรกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จังติดตามต่อไปอีกประมาณ10กว่ามื้อผมสิมาถ่ายให้รับชมนะครับช่วงที่2ครับ สวัสดีครับผม ก็มาติดตามนะครับหญ้าจินนี่มอมซานะครับตีพ่อแผนเพิ่นเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ เที่ยวก่อนผมทาย อายุเพิ่นได้อยู่5 วันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มเติบโตมาถึงวันที่10แล้วนะครับถึงวันที่10แล้วว่า จะเริ่มเติบโตได้ดีประมาณใดนะครับ ลำต้นนะครับกายภาพของเพิ่นต้นใบของเพิ่นนะครับช่วงนี้ เป็นลักษณะใดติดตามครับ วันที่10ครับผม ต่อมาถึงวันที่10นะครับ ฟึบความแตกต่างเห็นได้ชัดนะครับขึ้นได้หนาเต็มแปลงพี่น้อง ขึ้นได้หนาเต็มแปลงนะครับจะเลื่อนเติบโตได้ดี นะครับ จะมาทวนขบวนการที่เพิ่น เพาะเมล็ดนะครับจักหน่อย เพื่อพี่น้องที่มารับชมคลิปใหม่จะได้รับฟังเป็นข้อมูลดีๆนำกันนะครับ งามครับผม ได้ผลของเพิ่นคักอีหลีครับ การเตรียมแปลงนะครับขนาดแปลงอยู่นี่นะครับ6 คูณ 4 เมตรนะครับ6 คูณ 4 เมตรครับผม ใส่เมล็ดพันธุ์ครึ่งกิโลครับเมล็ดพันธุ์ครึ่งกิโล นะครับ การเตรียมแปลงการเตรียมพื้นที่ครับไถปรับเปลี่ยนไถ ปรับพื้นที่กำจัดวัชพืชออกนะครับ ก่อนจะหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับ โรยหน้าด้วยฝุ่นปุ๋ยขี้ไก่นะครับฝุ่นปุ๋ยขี้ไก่นะครับโรยหน้าด้วยฝุ่นขี้ไก่แล้วนะครับ การนำเมล็ดมาหว่านนะครับ รองพื้นก่อนนะครับรองพื้นขี้ไก่ก่อน นำเมล็ดมาหว่านนะครับ ให้ทั่วแปลงนะครับ เพิ่นใส่เมล็ดพันธุ์ครึ่งกิโลนะครับถือว่าเกิดได้หนาแน่นมาก หลังจากนั้นก็ใส่พวกยากำจัดมดกำจัดแมลงต่างนะครับโรยตามขอบเน้นๆขอบเนี้ยนะครับแล้วก็ทั่วแปลงนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับการเตรียมความพร้อมของเพิ่นก็รดน้ำ ทุกมื้อหรือเว้นก็ได้นะครับเฮาเบิ่งที่ความชุ่มชื้นนะครับว่ามันชุ่มชื้นถ้าเฮาหดหนักทีเดียวมันชุ่มชื้นอยู่วันต่อไปบ่ต้องรดก็ได้นะครับ มีพี่น้องสอบถามมาว่าฤดูฝนเพาะเมล็ดพันธุ์ได้บ่นะครับนี่ก็เป็นหน้าฝนครับเพิ่นเพาะอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเบิ่งว่าถ้าฝนตกชุกนะครับฝนตกชุกก็ควรจะหลีกเลี่ยงแน่นะครับ ถ้ามันตกห่างก็เพาะได้เลยนะครับฝนบ่เร่งพื้นที่ก็ให้เป็นพื้นที่โน่นแน่จังหน่อยนะครับเนาะ พื้นที่โน่นแน่จังหน่อย ดูแลจัดการเรื่อง น้ำให้ดีอย่าให้ขังนะครับผมอย่าให้ขังในแปลงถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปก็มาตามเบิ่งลักษณะลำต้นใบเพิ่นนะครับผมอายุได้10 วันนะครับ เกิดใหญ่น้อยบ่ซ้ำกันนะครับแต่ว่าเป็นหญ้าชนิดเดียวกันครับผม พอเพิ่นให้ฝุ่นรองพื้นไว้แล้วคือฝุ่นขี้ไก่นะครับ เพิ่นโตขึ้นมาเพิ่นก็ได้รับอาหารทันทีจะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับ ผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม แป๊บนึงครับ นี่ครับ ต้นอ่อนเพิ่นถอนขึ้นมาต้นหนึ่งนะครับ ช่วง รากขึ้นมานะครับประมาณนิ้วหนึงนะครับจะเป็นสีม่วงอยู่นะครับ แต่ว่า เลยจากที่ผมจับขึ้นไปนะครับจะเป็นสีขาวใบเลี้ยวเขียวงามนะครับใบเลี้ยวเขียวงามครับผม นี่คือต้นพันธุ์อายุได้10 วันนะครับนี่คือต้นพันธุ์อายุได้10 วัน เพิ่นก็จะเอาปลูกประมาณ20 วันครับพอแผนเพิ่นมานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาติดตามท้ายพี่น้องรับชมเมื่อเพิ่นอายุได้20 วันนะครับว่าการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดนะครับ เกิดได้ดีครับเกิดได้ดี ถือว่าเพิ่นก็ มีประสบการณ์พอสมควรนะครับในการเพาะเมล็ดพันธุ์หญ้าที่นี่เพาะมันขั้นตอนก็บ่ได้ซับซ้อนหยังครับผม เพียงแต่ว่า เฮา เตรียมแปลงให้มันดีนะครับอย่าขนาดใหญ่เกินไปนะครับ ขนาดใหญ่เกินไปการว่านการหยังมันก็ยากนะครับการดูแลการจัดการก็ยากครับผม ถือว่าวัชพืชอย่างอื่น เกิดแทรกแซงได้น้อยมากนะครับผม เกิดแทรกแซงได้น้อยครับ นี่แม่นเบิดครับผม นะครับ ก็จะพร้อมจะไปปลูก ตามแปลงของเพิ่นที่เพิ่น ถอน ต่อพันธุ์เก่าออกไปนะครับเนื่องจากว่ามีอายุใช้งานมายาวนานเพิ่นก็จะถอนเอาชุดนี้ไปลงนะครับ นี่ครับแม่นเบิดครับผม แต่ละต้นบ่ซ้ำกันแล้วครับผม นี่แหละครับในพื้นที่นะครับ6 เมตรคูณ4 เมตรนะครับเมล็ดพันธุ์ครึ่งกิโลถือว่าโอ้ได้บ่หน่อยเด้ครับนี่ คำนวณบ่ออกแล้วครับว่าจักต้นครับผม <laughs> หลายแห้งครับ ต่อไปครบ20 วันนะครับพี่น้องมาตามต่อน้ำผมนะครับสวัสดีครับมาติดตามแปลงหญ้าที่เพิ่นเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ เข้าสู่20 วันนะครับผม ว่าการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดนะครับ ลักษณะลำต้นใบเพิ่นเป็นแบบใดนะครับแนะนำจากสถานที่ที่ผมถ่ายนะครับเพิ่นจะเลือกที่20 วัน ในการไปปักดำนะครับคือพร้อมแล้วนะครับนี่คืออายุที่พร้อมจะเอาไปลงแปลง ช่วงนี้เพิ่นก็เป็นปลูกพืชผลไม้ต่างๆเข้ามาในสวนเนี่ยแหละครับเป็นทุเรียนครับช่วงนี้กำลัง นำมาปลูกกันแพร่หลาย ในสวนหญ้านะครับผมติดตามผมครับผมหญ้าที่เพาะไว้อายุ20วันนะครับ เจ้าของเพิ่นว่าพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะปลูกในระยะเวลานี้นะครับบางสวนเพิ่นก็ใส่เป็นเดือนหนึง แล้วแต่เจ้าของสวนเพิ่นกำหนดกฎเกณฑ์นะครับ มาถึง20วันครับตามครับผม แดดกำลังเปรี้ยงกำลังออกพอดีครับผม <laughs> กำลังเป็นตะพาครับผมแดด ติดตามมาด้านหน้าครับผม20วันนะครับ แตกต่างจาก10มื้อแล้วก็5มื้อที่ผมถ่ายมาอย่างชัดเจน ขึ้นคุ้มเลยครับหนาครับผม ต้นเริ่มใหญ่พร้อมปลูกแล้วนะครับ เป็นหญ้ากินนี่มอมาซาเลยพี่น้อง แดดเปรี้ยงเลยครับช่วงนี้จะเลือกไส้ที่อายุต้นกล้า20วันเลยครับแปลงนี้ครับ ขึ้นได้หนาตึบเลยครับพี่น้อง พื้นที่นะครับ6เมตรนะครับคูณ4เมตร เดี๋ยวลักษณะลำต้นใบผมสิให้เบิ่งนะครับ กาสิมีพี่น้องอาจที่สงสัยว่า เป็นหยังนะครับ หญ้าที่เพาะในแปลงเดียวกัน การเจริญเติบโตคือบ่ซ้ำกันนะครับ ผมก็ถามจากผู้เพิ่น เคยเพาะเมล็ดและผ่านประสบการณ์ตรงนี้มานะครับ ลักษณะของดินนะครับ เวลาเขาเกลี่ยดินมันก็จะเป็น บางพื้นที่จะมีที่ลุ่มลงไปนะครับเป็นหลุมลงไปเมื่อเขาหว่านเมล็ดนะครับ เมล็ดจะไปตกอยู่หลุมที่ลึก กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง เวลาเขาย่างไป โรยพวกแป้งนะครับ แป้งกำจัดมดหรือว่าหว่าน ฝุ่นปุ๋ยคอกเขาลงไปในพื้นที่เขาจะไปย่ำนะครับ ผู้หว่านเนี่ยย่างไปย่ำเองทำให้เมล็ดพันธุ์เขาจมลงไปลึกนะครับเมล็ดที่จมลงไปลึก ก็จะเกิดขึ้นซ่าก็ต้นที่ เมล็ดพันธุ์อยู่ตื้นกว่านะครับ จังว่าการเจริญเติบโตของหญ้าชนิดนี้บ่ซ้ำกันนะครับ มีต้นใหญ่ต้นน้อยที่พี่น้องเห็นนะครับผม รวมมาถึงว่าฝุ่นปุ๋ย กรณีเฮาหว่านนะครับกรณีที่เฮาหว่าน การหว่านกันมันก็คือการกายเจียนเนาะครับเนาะ หว่านไป บางพื้นที่ได้รับฝุ่นเยอะ ในแปลงบางพื้นที่ได้รับฝุ่นน้อย ฉะนั้น บริเวณที่งามนะครับหญ้างามก็หมายความว่าหญ้าบริเวณนั้นนะครับได้รับฝุ่น เยอะเป็นพิเศษ นะครับ เขากาเอาเนาะเขาหว่านเนาะครับหว่านไปมันไปตัวหันหลายมองที่ได้รับฝุ่นหลายก็ จะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าจะเริ่มเติบโตได้ดีกว่านะครับ ต่อไปมาติดตามเบิ่งลักษณะ ลำต้นใบเพิ่นนะครับหญ้าอายุ 20 วันนะครับผม ลักษณะลำต้นนะครับขึ้นจากห้างมานิดนึงประมาณ1 นิ้วก็ยังจะเป็นสีม่วงอยู่ครับผม รากเพิ่นก็ยาวสั้นประมาณนี้แหละครับนี่ เลยขึ้นมานิดนึงนะครับ จากนิ้วนึงขึ้นมาจะเป็นต้นสีเขียวนะครับ เขียวปนขาวนิดนึงครับ ใบเลี้ยวเขียวงามดีครับผม นี่เป็นหญ้าอายุ 20 วันนะครับ พร้อมที่จะปักดำ การดำ บริเวณนี้เพิ่นก็จะตัดใบออกก่อนแล้วครับ ตัดช่วงใบออกนะครับดำคล้ายๆดำหน้าครับ ใส่ผู้ใดมีต้นพันธุ์หลายก็ใส่จัก4 กีบ 5 กีบ บ่ผิดครับผม การดูแลนะครับ เพราะเริ่มต้นก็ดังที่ผมเห็นในเบื้องมันก็จะโรยด้วยฝุ่น ปุ๋ยคอกเป็นขี้ไก่นะครับกับพวกยากำจัดแมลงกำจัดมดต่างๆแต่เมื่ออายุเจริญเติบโตได้ประมาณ10 กว่ามื้อนะครับ15 วันหญ้าแท่งขึ้นมาได้ระยะประมาณฝ่ามือหนึ่งก็จะเริ่มจัดการให้ปุ๋ยเคมีเพิ่นนะครับเพิ่มเข้าไปแบบผิวๆนะครับโรยทั่วพื้นที่ เร่งการเจริญเติบโตครับผม จะถือว่าขบวนการที่เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่แรกนะครับเริ่มเพาะเมล็ดจนมาถึงพร้อมที่จะปลูกมื้อนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ใส่เมล็ดพันธุ์แค่ครึ่งกิโลนะครับ นำไปแบ่งปลูกนี่ในพื้นที่ ก็ถือว่าได้เยอะเลยแหละครับผม ได้ต้นกล้าไม้พร้อมนะครับ ความสมบูรณ์ ในต้นเพิ่นถือว่าโอเคครับจะเลื่อนเติบโตได้ดีนี่เป็นการทดแทนพื้นที่นะครับบางพื้นที่เพิ่นเอาตอเก่าออกนะครับ กับเพาะเมล็ดใหม่ขึ้นไปทดแทนในพื้นที่ที่ปลูก หรือจะแบ่งแยกต่อพันธุ์ จากต่อพันธุ์ที่มีในพื้นที่เจ้าของอยู่แล้ว ปลูกได้คือกันมีสองแบบ มื้อนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้รับเก็บสาระความรู้ดีๆในการเพาะเมล็ดนะครับ จากแต่เริ่มต้นเพาะผมเพชรในเบื้องเป็นชีพก้อนนะครับจนมาถึงอายุไล่กันขึ้นมาเรื่อยๆจาก5 มื้อมาเป็น10 มื้อตอนนี้20 มื้อครับผม สำหรับน้ำนะครับ ก็ให้สังเกตเอานะครับ พอให้มือนี้ชุ่มไปเลยมือหลังยังซุ่มอยู่ก็เว้นไปได้จัก 2-3 มื้อนะครับจังกลับมาให้น้ำใหม่ หรือเบิ่งที่ความเหมาะสมว่าฟ้าฝนตกลงมา บ่จำเป็นต้องให้ก็งดการให้น้ำ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์สาระแนวทางเริ่มตั้งแต่ คลิปที่ผมเห็นในเบื้องคือคลิปเพิ่นเพาะนะครับจนมาถึงการเจริญเติบโตแต่ละห่วง5 มื้อ 10 มื้อจนมาถึง20 มื้อ นะในพื้นที่นี้บริเวณนี้นะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม